สวัสดีครับสองอีสานนิมูลเนาะพี่น้องเนาะ วันนี้พาพี่น้องมาตกปลา พอดีขี่รถมามีรถมีเขียดถือทับตัวหนึ่งตายข้างถนน เลยเอามาตกลองเบิ่งเลยเนาะ ว่าจะ ได้ลุ้นบ่ หาเบิ่งผลงานเนาะพี่น้องเนาะ มีปลาบ่ ลองทอดแหจักบาทพี่น้องเบิ่งซื่อๆดอกว่ามันจะมีปลาบ่ ถ้ามันมีมันก็จะให้เห็นอย่างตกโตอยู่ เนาะลุ้นกันครับพี่น้อง ซีดี เส้นเปื่อนมึงพี่น้องมันจะมีปลาบ่ มีตัวหนึ่งพี่น้อง ปลาใส่เข้ม ปลาใส่เข้มพี่น้อง ลองมึงกัน หากับเขาวกัน ตกปลาบ่ได้ปลาเลยพี่น้องเอ้ยพวกนี้บ่มานเลยตกปลา เลยลองแหเบิ่งว่ามันทำมีปลา ถ้ามีใส่งาม ลองสักบาทสองบาท ลองบาทสองบาทก็ค่อยไป อีกหมอง หาตึกแหแล้วมื้อนี้ใส่บ่ได้ปลาตกปลาบ่ได้ปลาแล้วพี่น้อง งานเข้า อีกจุดหนึ่ง มีปลาให้เว้ยพี่น้อง นึกว่าจะบ่มีปลา <laughs> นี่ปลาอยู่พี่น้อง นี่ ใส่งามอยู่ ก็มีใส่งามอยู่ สองตัว นึกว่าจะบ่มีปลา มีปลาอยู่พี่น้อง อีกจุดพี่น้อง อีกจุด เดี๋ยวมันจะมีอีกบ่ ต้องตีไล่ขอบข้าง ก็ได้กับข้าว ก็ได้กับข้าวไปกินนะพี่น้อง ลุ้นว่าจะได้กับข้าวกินบ่ ลุ้นครับพี่น้อง ต่ำอยู่พี่น้อง มีต่ำ รุดบ่ ได้มีตัวหนึ่งพี่น้อง ใส่สวยอยู่พี่น้อง <laughs> ใส่งามอยู่ นึกว่าอยู่บ่มีปลา ลุ้นมันจะมีใส่งามอยู่บ่พี่น้อง ใส่สวยๆ มาลุ้นนำกันพี่น้องว่าจะมีปลาบ่ มา ลุ้นกันครับพี่น้อง เงียบ เอาของมาไกลๆเงียบบ่ สองตัวพี่น้อง สองตัว ใส่สวยอยู่สองตัว สองตัวนะพี่น้อง ใส่สวยสองตัวพี่น้อง มาลุ้นกัน มาลุ้นกันพี่น้อง หมาก็หลายเนาะ เห่าดีแฮงเสียง จะมีเสียงหมาแสกแล้วพี่น้องเด้อ มาลุ้นกัน มาลุ้นกันครับ ลุ้นไปแถวนี่แหละ ไม่ได้ลงน้ำมันนี้ เอาแค่ซ้ำพอกิน ถึงแล้วพี่น้อง หาลุ้น <laughs> ลุ้นใส่แน่ มีปลาบ่ ที่เขาไปสุดนั่นออกมาอีกตัวหนึ่ง แล้วตีวนออกมา ถ้าได้พอกินก็กลับ หรืออาจจะไปต่ออีกหม่องหนึงก็ได้แต่ถ้าเบิ่งก่อนเบิ่งสถานการณ์ก่อนพี่น้อง ว่าได้ส่ำใด มีเวลาส่ำใดนำ โคตรต่ำมาเลย ต่ำกำลังบอกถึงต่ำแล้วต่ำแล้ว ถ้าปลานิลน่ะได้แต่ปลาค่อโอกาสได้ยาก ปลาหยังเนาะ ผมบอกแล้ว ปลาค่ออีหลีพี่น้อง <laughs> ปลาค่ออีหลี เพราะว่าแล้วมันจะเป็นปลาค่อเพราะมันตำแห้ง มีปลาค่อตัวหนึ่ง เองตีเบ็ดบ่กิน ตีเบ็ดบ่กินตี ตึกแหเขาติดแหเสย นี่ครับ ห่วงให้สวยอยู่ เพิ่นพี่น้อง เห็นบ่ ใส่เหล็กต้องเข่าเลยมื้อนี้ เก็บปลากันครับ <laughs> บ่ได้เปิดกล้องออกมาหันโอเคตึกไปแล้วครับทอดไปแล้ว มาทารุนกัน ว่า จะมีผลงานส่ำไหนเนาะ แต่ตึกมาเจระบาทก็ได้ปลาทุกบาทอยู่บ่ผิดบ่ถูก เฮ้ยตื่นเต้น เดี๋ยวที่ตกทอดแหมาก็ได้ทุกบาทอยู่เดี๋ยวมาลุ้นบาทนี้ครับ ผมว่าบ่เจอต่อนะ <laughs> เมื่อบาทนี้เจอต่อซะละ เงียบ เพราะมันอยู่ใกล้ถนนมันบ่ได้ปลาบ่ปลาบ่เข้า แปลกดีวะ ว่าทางนี้บ่มีปลาเลย แปลกมากเลย บ่มีส้นเลย แห้วแห้วแห้วตัวนี้แห้ว คิดว่าแห้ว เอ้าบ่ว่าแห้วก็ยังเหลือตัวหนึงอ่ะ อ๋อ หม้องนี้มันเป็นดินเล่นครับได้ตัวหนึงอยู่ มันเป็นดินเล่น มาลุ้นกันไปพี่น้องลุ้นซอยนี้เด้อ ลุ้นกันไปเฮา หม้องเก่าแหละมันก็ถ้ามันยังเหลือนะ มันได้มาแล้วพี่น้องลอง จะเบิ่งอีกไม้หนึ่งบ่จัก ว่าจะมีโตบ่ ถ้ารุ่นอีกไม้หนึ่ง หม้องนี้ก็เป็นแหนขี้เล่นหลายบ่เป็นตาตกบนแถวนี้ฝั่งนี้ ฝั่งที่ถอดตกปลาคอนี่มันเป็นขี้เล่นหลาย บ่ไว้ใจมัน มาลุ้นฝั่งนี้อย่างเดียว อันนี้คนมาลงคายเยอะอยู่นะผมตอนแรกผมคิดว่าจะบ่มีปลาใหญ่ จะบ่มีปลาตัวใสงามเพราะเขาจะมา ลงคายดู จะมีคนมาลงคายฝั่งของคุณก็มีหอพักบ้านพักก็คือ อันนี้มันเห็นสีเขียวๆ มันจะเป็นบ้านเขาเจ้า ไอ้หม่องพักนะคือ บ้านเช่าเขาจะเฮ็ดบ้านเช่า เงียบป่ะพี่น้อง ต้องใช้ต้องเปลี่ยนไม้แล้วล่ะ เปลี่ยนไม้ละ เงียบ บ่มีปลา ไม่มีอยู่ บาดสุดท้ายเฮาจะเป็น <laughs> สงสัยจะเหี่ยว เพราะว่าตีไปแล้วมันออกไปหมดแล้วล่ะบ่อยู่ ไปโอเค โอ้เรื่องนี้ตัวหนึ่งอยู่พี่น้อง บาดสุดท้าย แหกหมานบาดสุดท้ายพี่น้อง โอเคกลับ ไปไม้ใหม่เบิ่ง เนาะ มาอีกหมายใหม่แล้วพี่น้องมาลุ้นกันหมายที่เราเคยมาประจำแหละ มาหาตืมกันอีกนิดนึง มันทามันได้ตืมกันครับมันทามันได้เพิ่ม เพราะว่ามันได้มาแล้วนะ <laughs> มันเสียคนหาปลา ถ้าได้มาแล้วมันเสียจันเสียเที่ยวเราก็ หามันคุ้มครับมันได้มันเปียกแล้วนะ <laughs> มันจะเสียเที่ยวเราต้องหามันคุ้ม มาลุ้นกันว่าจะได้บ่หมายนี้ถ้าบ่ได้ก็ บ่มีแล้วล่ะ หม้องหา โอเคครับเราตีไปเลยจนสุดหม้องเก่าเรา ไม้ใหม่บาทแรกครับพี่น้อง จะได้บ่ มา ลุ้นซอยกันพี่น้อง ขามันเข่ามันก็เข่าแล้วปลาพวก เคยได้ ขามันบ่เข้า เล่นก็บ่เข้า ขามันเข้าคือแป๊บเดียวก็ฮู้แล้ว แบบนี้โอกาสเหี่ยวพี่น้อง บาทแรกแหกเหี่ยว บาทแรกบ่มีพี่น้อง มาลุ้นอีกจุดพี่น้อง ลุ้นไปเรื่อยๆเฮา มันได้มาแล้วนะ จะมีปลาเข้าบ่ ถ้าปลาเข้าเฮาก็ได้ปลาบ่เข้าก็ได้ซ้ำที่ได้มาจากบ่อพุ่น ได้ตัวหนึ่งอยู่พี่น้อง ครับได้ตัวหนึ่งอยู่ ใส่ตัวหนึ่ง มาลุ้นอีกพี่น้อง ลุ้นไปเรื่อยๆเฮา ลุ้นกันไปเรื่อยๆ ทอดไปแล้วพี่น้อง มีตัวหนึ่ง ได้ตัวหนึ่งอยู่พี่น้อง ไม้นี่ได้อีกตัวหนึ่งครับ แล้วลากมาทางพีเลยพี่น้อง เห็นป่ะเดี๋ยวลากมาทางพี มาหากล่องเลย หมามาพี่น้อง บ่ได้พี่น้อง อุ้ย บ่ได้ติดมาสองตัวอยู่ตัวนี้ <laughs> โอ้ยตาบอดสี ติดมาสองตัวอยู่พี่น้องนึกว่าบ่ได้ เอาเก็บปลากันครับ เก็บปลากันเนาะ ลุ้นกันพี่น้อง โอ้มันเจออย่างสักอย่างจวดคักๆไปอยู่ใส่ละ ถอดเอาบักจวดนี่บ่ ถอดเอาบักเหี้ยมันสิ <laughs> ถอดเล่นๆเอาบักตัวจวดนะ ใส่ละ มันอยู่ใส่ มันลุ้นกันมันอยู่ใส่บักจวด พี่น้อง งานเจอชะโดอีดี เรียกว่าจวดพวกมันบักจวดชะโดใหญ่ โอ้ยว่าแล้วจะได้ปลาจุก เจอจวดเจอชะโด โอ้ยผมต้องเบิ่งกันเลยมันขาดจังได๋ มันส้นแหตุ่มบักนึง ส้นแห้งอีดีนะ ตอนแรกผมเห็นตอนแรกเห็นมันขึ้นบึ้นผมก็นึกว่ามันบักจวดบ่วะ พอมันขึ้นแห้ง มันต้องเนเซ็กแหกัน มันจะรุดไปจังไดวะ มันส้นบุ้ม ผมก็เลยปล่อยแหไป มันออกได้เว้ย นี่เบิ่งก่อนพี่น้อง เช็คแหมันนำก่อน นี่มันก็ส้นบักแห้ง ตัวแรกผมว่าอยู่คักๆ ตะโกนเอิ้นพี่น้องอู้ สั่นเบิดห่า อู้มันมีปลาชะโดที่เขาว่าอยู่ดีนี่ หลุดไปได้จั่งใดวะ หรือมันซ่อนทางข้างบางเทื่อมันซ่อนทางข้างแหพี่น้อง อาจจะบ่กลัวมันก็ได้ก็มีส่วน บางทีมันหลบอยู่ใต้เนี่ยใต้ตอนี่ <laughs> ใส่ใหญ่ตัวนึงครับพี่น้อง ใส่ใหญ่ตัวนึง บ่ ใหญ่ขนาดคนเลย อีสานนิมนต์มาแต่ ตกปลา บ่ได้ปลาครับพี่น้องเลยทอดแห <laughs> ทอดแหมานำมาพี่น้องนี่ปลาที่ใดนะพี่น้อง มีใส่ใหญ่ๆ ตัวนึงครับพี่น้อง เต็มหนาผมเลย โอเคครับ ผู้ใดมาคลิปนี้นะพี่น้องนะฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้สองอีสานนิมูล ให้เฮ็ดคลิปดีๆมาฝากพี่น้องเด้อพี่น้องเด้อ ฝากเว้าครับเดี๋ยวพระเจ้าจะเฮ็ดก่อสร้างเสียงดัง โอเคครับฝากติดตามสองอีสานนิมูลนะพี่น้องเนาะ โอเคครับขอบคุณครับ